นะครับเรามาดูหลังห้างกันต่อเนาะนะครับ นี่ อากาศไม่ได้ร้อนเลยนะครับลมเย็นมากๆถึงกับว่าหนาวเลยนะคะถ้าอยู่ในร่มหนาวเลยทีเดียว สวัสดีครับ มาถึงเร็วจังวันนี้ มาถึงเร็วจัง เข้าบ้านไหม อ๋อมานี่เลยแม่สุภาพสวัสดีครับ แม่สุภาพเดินทางไปกรุงเทพวันไหนเนี่ย ยี่สิบสี่พรุ่งนี้ เข้าบ้านก่อนไหม เข้า อ๋อยี่สิบห้าเก้าวันเองนะแม่ เก้าวันเอง แม่บอกว่าคิดถึงกรุงเทพจะแย่แล้วใช่ไหมแม่
ไปเหมือนเดิมนั่นแหละที่ไหนมีงานที่ไหนมีเงินก็ไป
<laughs> อืมกรุงเทพกรุงเทพ และปริมณฑล นะครับงานแรกก็คือวัดกกกาก เราจะตามหาน้องๆของเราเราไม่ได้ถ่ายคลิปกับน้อง เลย นะฮะ น้องอะไรเดี๋ยวไปหาก่อนเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ เห็นแวบๆอยู่ข้างหลังนู่น นะครับ ทีมขนก็ จัดการเสียบขนเรียบร้อยแล้วรวดเร็วมากนะครับวันนี้ ทุกๆวันแหละไม่ใช่วันนี้ทุกๆวัน ทีมคอสตูมเรานี่แบบสุดยอดจริงๆฮะ <coughs> สาวเสื้อดำ สาวเสื้อดำ นี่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 จะไปทำ <laughs>
ก็เลี้ยงหมาพันธุ์เล็กครับผมกลัวมันกัดครับ
เอ้ย
ไปไปไป
หมอแปมหมอแปม
ไม่เอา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 
อืม ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
อย่ามาตัวเธอมาตัวเลย
อาบน้ำยัง
อาบแล้ว
คำถามแรกที่เจอปอมแปมคือคำถามแรกก็คือว่า
พี่ว่าผอมลงไปเนี่ย
เนี่ย
ยักษ์ไม่พุงไม่เต็มเลย
ใครใครใครๆก็ทักพี่ว่าพี่ผอมลง
ยักษ์พุงไม่เต็มเลยปกติยักษ์ต้องพุงสวดอยู่นะ
ใช่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งกินข้าวแล้วก็เดิน ปกติกินแล้วก็นอน
โอ้ยปกติไม่ถ่ายคลิปไงเดือนนี้คือเดินเยอะนะ
ใครเดินเยอะ
พี่
<laughs> เดินอะไรเดินอะไรไม่ถ่ายคลิปว่าเดินเยอะคืออะไรคืองงเนี่ย
เดินถ่ายคลิปนั่นแหละ
อ๋อ วันนี้ถ่ายน้อยสวัสดีพ่อกานต์ชัย
เปอร์มี
สวัสดีพ่อกานต์ชัยเจ้าของบทเพลง
หมาจะน่าใดใจใด
เออ
ที่หัวเพลงอย่าฟ้องว่าได
เพลงอะไรนะ
หาชนะใดใจ
เออเนี่ยผมจะปรึกษาพ่อเหมือนกัน
เออ
หมาเจ้าภาพกับกูเปอร์เจอกันเลย
ผม ผมว่าเราควรเปลี่ยนนางเอกดีกว่าเราต้องเอาภาพลักษณ์ของเพลงให้ดีอ่ะ
มันเพลง เพลงมันจะไม่ดังเนาะ
ไม่ใช่มันต้องเอาภาพลักษณ์เอาแบบนางเอกที่แบบว่าที่ภาพลักษณ์ดีด้วย
ใช่ไหม อ๋อเออเออน่าจะ
อย่าเอาแบบซุนยุซุนยุ
น้ำไม่อาบมันก็
มัน
ยังไงล่ะ
มันมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะพ่อ
ไม่ทีแรกก็เกรงใจกลัวเขากลัวเขาเครียดนะแหมแต่ว่าแต่ว่าเราก็เพื่อผลงานเนาะ
อ๋อ ผมว่าเปลี่ยนดีกว่าไหม
โอ้ยดูปาก ดูปากเขาก่อน
โอ้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราได้เราได้ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยแค่เล่นฟรีมันก็ได้กำไรแล้ว
อย่ามาคาตู่ค่ะ เถียงเป็นค่ะ
เอายอดวิวใช่ไหม
เอาเยอะ
อันนี้ที่ได้เป็นพ่อเกรงใจค่ะพ่อก็เลยเป็น
เอา เอาเยอะ
เอา
ได้แค่ได้แสดงมันก็ดีดีใจตายหาแล้ว
เออ
เออ
ขนาดน้ำไม่อาบนะเขายังเอานี่
เอาถามจริงพ่อไม่มีตัวเลือกอื่นเลยใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะดิฉันล็อกมงค่ะ
ฮะ มันล็อกไว้แล้วไม่ได้เหรอ
ดิฉันล็อกไว้แล้วค่ะ
เดี๋ยว สรุปเพลงมันหรือเพลงเรา
ไม่ได้ค่ะดิฉัน confirm
อ่ะเดี๋ยวผมจะแต่งบทมาให้แบบดีๆแล้วกัน
เออ อืม
เอาแบบนางเอกกระโดดหน้าผา
ต้องตายด้วยนะ
ขำๆนะครับทุกคนขำๆวางวางเอ่อคิวอ่าวางคริสตอรี่ให้กับ เพลงใหม่นะครับของพ่อกานต์ชัยนะฮะก็เดี๋ยวเราติดตามเนาะแต่ยังไม่ได้ฟังเพลงเลยเมื่อวานนี้น้องตันก็ร้องให้ฟังละ ก็เพราะมากๆนะครับน้องตันร้องให้ฟังแต่ไม่รู้พ่อกานต์ชัยร้องจะเพราะหรือเปล่านะ <laughs> เพราะอะไร เพราะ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  นี่ เดี๋ยว เอฟ ซี ก็บอกว่าดีเลอร์ประเสริฐศรีเล่นไม่รู้จักกาลเทศะคอยดูนะคอยดูนี่เราต้องพูดดักเอาไว้ก่อน นะครับ
เขาเปรี้ยวนะ
เรื่องนั้นอะไรเอาความจริงไหม พี่นัทไปไหน ฮะ ไม่ใช่พี่นัทไปไหน เราชวนเราให้พี่ไปไหน
ไปคาเฟ่
ไม่ใช่ล่าสุดให้พี่ไปไหน เออแล้วพี่จะไปทำไม
ไม่จริงหรอกความจริงมันมีอยู่
ความจริงมีอยู่อะไร
ไม่พูด
เอาถามเอาความจริงเลยว่าเต๋าก็บอกเต๋าจะนอนอยู่เต๋าไม่ไปเต๋าก็บอกอยู่แล้ว ก็พาพี่ไปร้านอาหารพี่จะไปทำไมร้านอาหารน่ะ อืม พี่ก็ไปคาเฟ่พี่เลยพี่ก็เลยบอกเอ้ยวิวห้องเราก็หลักล้านละ เห็นยังเห็นดูในไมค์ยังเหรออ่ะเดี๋ยวเขาดู
ยังไม่มีเพื่อนพี่เป็นเฟซเลย
อุ้ยอย่าเลยอย่าพี่เป็นคนเลือกจริงๆ พี่เป็นคนเลือก พี่เป็นคนเลือก พี่จะพี่จะคบใครนี่พี่ต้องเลือกเฟซ นะครับผมก็คุยกับน้องแอดมินน้องแป้งกดอยู่นะครับผมไม่กล้า
หนูจำได้เฟซพี่นี่ไง
ผมไม่กล้าแพนกล้องเข้ามาเพราะว่ารู้สึกว่ารกมากเลยนะฮะอะไรรกไม่รู้นะ <laughs> ขนมใครเยอะแยะเลย ขนม เอฟ ซี ใช่ไหมอ๋อขนม เอฟ ซี อืม เราไปร้านกาแฟยัง ไปยัง อาที่ไปล่าสุดนี่แหละ อาที่ไปกับ ไม่ได้ไปเหรอพี่หนวด อะไรของเธอเนี่ย ไม่รู้เรื่อง ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน เดี๋ยวจะไปร้านกาแฟ อ่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศหน้าห้างอีกสักรอบหนึ่งเนาะ ไปดิไป ทำงานป่ะ ทำงานป่ะ ไปร้านกาแฟกัน เนี่ยพี่ไม่ได้คลิปเลยเนี่ย คลิปพี่เนี่ย
เออ พูดอะไรไปทัวร์
ไปป่ะ จะไปร้านกาแฟเนี่ย
ไป
ไป
ไปที่ไหนไกลไหม
เนี่ยเนี่ยใกล้ๆเองเนี่ยพี่เห็นแล้ว อยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยเนี่ย อยู่ในอำเภอเนี่ย เนี่ย เอาคลิปนี้พี่ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยอะ
เออ ไม่ได้
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เออ ไม่ได้อะไรเลย
แล้วไอ้
อุ้ยได้ไง ได้เจอคนสวยไง
ไอ้ไอ้ไม้ล่ะ
ไม่มันเดินไปแถวนั้น
เออปล่อยมันไปเถอะ ไป
ดูคนนี้หุ่นดี
มาหาไปไหนอะ
ฮะ มาเห็น
เอ้าคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปกินกาแฟก่อน แล้วก็ จะไปปลุกน้องให้อาบน้ำ แล้วก็
ลูก
ปลุกลูกให้อาบน้ำเพราะว่าน้องไม่สบาย นะชงฉันมาก ต้องกินยาพ่นยาแบบน่าสงสารอ่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องดีเลิศศรีนะครับถ้าไม่พอใจเลยนะครับก็เชิญทัวร์ลงแอดมินแป้งโกะได้เลยนะฮะนี่
มาเลยค่ะ ที่จอดเยอะมาก <laughs> ว่างมากตอนนี้
ว่างมากช่วงนี้ว่างใช่ไหม
ใช่ว่างแบบว่าง
อ่ะเอาทัวร์ลงเลยนะฮะก็คือน้องไม่ ไม่ไม่ค่อยทำงานนะฮะนอนอย่างเดียวอยู่นี้ฮะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับช่วยไปลงแล้วก็ไปบอกในช่องใหญ่นะครับนี่ครับอยู่ดีก็ชวนผมไปกินกาแฟนะครับทั้งทั้งที่มีเวลางานนะครับเนี่ย ไม่ได้เป็นงานเป็นการเลยนะครับเนี่ยทุกคนอ่ะก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ในช่องใหญ่นะครับว่าแอดมินแป้งโกะไม่ทำงานหนีไปกินกาแฟตอนสี่โมงครึ่งนะครับ
เอาทัวร์มาลงจริง
สี่โมงครึ่งเปิดละปกติเป็นเวลาทำงานนะครับทุกคนนะฮะสวัสดีครับ
ๆ อ่า